กับต้มไก่เนี่ยพวกเป็น เอ่อจัง
เฮ็ดเมนูหยังเกาะ
ต้มยำขาหมู
ฮะ
ต้มยำหมู
ต้มยำหมู
อืม
หอมเอียงหอมหัวใหญ่บ่
อันนี้ หัวใหญ่หัวขาวบ่แม่นหอมแขกกันหอมแขกมันกินมันกินแห้งหอมแขก
บ่ แม่นบ่ โอ
ต้องหอมนี่มันจะมีรสรสหวานนะ
้ อืม
ต้องใส่เหล้าขาวนะจักหน่อยวะ
อืมเอาไปใส่หม้อน้ำต้มไว้บัดนี้ต้องไปสิตักมาปรุง
ใช่อืม
เกิดบ่มีหมอน้ำต้มนี่เรียกว่าขางยังไว้เนี่ย
สิได้ตักออกแล้วบัดนี้
อ๋อ
อ๋อไปลวกซื่อๆว่ะ
เนื้อหมูมันสิเด้งบ่
ไหน
นี่สิเด้งเห็นบ่นี่อันนี้เขาใส่วางหันได้เลย
เอาไปด้วยก่อนบ่
บ่ใส่วางหันปุ๊บ
อืม
ถ้าใส่เกลืออะไรมันจะมันจะบ่กรอบนะในเนื้อหมูเนี่ยมันต้องต้องการให้มันเด้งมันเด้ง
อืม
เอาตักน้ำมาใส่เอารส
จังสิพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ยากเด้อสะดุ้งนั่งอยู่ค่อยห่างอยู่ก็ได้ตัวไว้ในพวกนั่นต้องยากต้องถอย
แม่นบ่น้อบัดเนาะอิหยังอันอันนี้ลวก
อันนี้ต้มไว้แล้ว
ลวกมาแล้ว
อืมอันนี้เขาต้มไว้แล้ว
ก็หอมแท้วะ
ฮะ
หอมห่วยเลยวะ
ช่องนี้มันเป็นช่องต้มต้มหมู
อืม เหรอ
อืมต้มหมูไว้
เฮ้ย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 
ฮะ
เอาโทรเอาโทรศัพท์จมไปในหม้อแล้วมั้ง
ในช่องนี้มันสิช่องต้ม
โอ้น้ำน้ำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวยังเข้มเข้มข้นนั่นไหม
อันนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
อืม
อันนี้มันเป็นน้ำน้ำน้ำซุปแบบเขาตักใส่ถ้วยหน่อยให้คนกินนะ
เออ
กินน้ำซุปซื่อๆเนี่ย
เออเออแบบว่า
เขาเรียกน้ำซุป เออ
ถ้าถ้าถ้าลูกค้ามาสั่งก็สั่งน้ำซุป
เออ น้ำซุป น้ำต้มกระดูก
ขอน้ำซุปเพียวๆอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นเออมันจะไม่มีในน้ำลวกยังมาผล
เออ แมน
เออโอเคโอเคนี่คือโมโหละนับของพ่อค้าเพิ่น
อันนี้แล้วแล้วอันนี้แล้วแล้วบอก
ได้แล้วได้แล้ว
ไปคุณเลยป่ะอืมนี่ก็จะเป็นต้มต้มยำเนี่ยจะออกว่าเป็นต้มยำแล้วแล้วกระดูกหมูไอไอเนื้อหมูเนี่ยมันต้องคล้ายๆว่า เด้งเลยอ่ะเห็นไหมนะเด้งดึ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 ง
เปื่อย ละลายในปาก
อืมฮอดอันนี้ว่าท่านได้ซีมึงว่ามันสิออกรสจังไหนนะ
แบบนี้ประเภทกระดูกเนี่ยไม่ต้องยำเลยเห็นปะ
ต้องยำอันนี้ก็สิใส่ซอยพริกสดได้ป่ะนะพริกสดใส่ต้องเป่าใส่เลยเพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่ถ้าน้ำมันเย็นเนี่ยมัน
เอาโอ้พอครัวกันพอครัวอยู่โควิดปุ่น
ติดโควิด
อื้อหือใส่แมสเนาะ
บ่ได้ฮู้จักว่ากินหอม
อืม
เพราะว่าคันเฮาจากดมกลิ่นเฮาก็ให้นั่นสินะเฮาฮู้เอง นี่มันต้องใส่บักพริกนำ
อืม
พริกป่นสั้นนี่นี่
บ่
อืม
อืมหั่นบักพริกเด้อมันหั่นเหนียวของใส่เด้อเว้ย
บ่บ่บ่เอาตใส่ใส่บักพริกอันนี้มันต้องใส่ในช่วงน้ำที่มันมันร้อน อันนี้น้ำน้ำมันร้อนอยู่นี่
อืม
โอ้บัดนี้ซิมมึงเด้อบัด
อืม
เบิ่งพี่น้องเนี่ยเด้งดึงๆเลย
อืม
เปียเด้งดึงๆเลย
อืมโอ้ยัดเข้าปากให้บรุบรุบรุบไปเนาะ
อืม
แบบนี้นะ
สุดยอดเลยให้มันเปียร่อนในกระดูกร่อนเลย
อืม
คือว่าโอ้ยแบบคันคันเปียแห้งกว่านี้หลายมันมันมันก็สิบ่แซ่บนะ
นั่น อืม
มันสิบ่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 .